ซี่ทุกคนมันชื่อลูซี่ น้องเขาชื่อลูซี่ แต่ว่าเขาก็ทำแบบนี้ทุกปี แต่ว่าความสวยก็คือมันก็ เวลาเขาทำมาทำทั้งเมืองมันเลยสวยเนาะ ไฟคริสต์มาสสวิตเซอร์แลนด์มีชื่อนะทุกคนชื่อว่าลูซี่ นี่คือไฟลูซี่นะคะ ก็ทั้งเมืองอะแป้ง
อืม อืม
ชุดแดงนางสวยนะ
เออแต่หนาวอ่ะพี่ไม่ตอนนี้หนูเห็นอีขาสั้นอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ยิ่งหนาวเข้าไป
โอ้โหลูซี่ เออไฟเขาก็สวยนะ ตอนนี้อยู่ในเมืองซูริกค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่ง นี่ไฟคริสต์มาสของสวิตเซอร์แลนด์ก็ในของซูริกก็เปิดแล้ว ไฟมีชื่อว่าลูซี่ วันที่เปิดจะสวยเนาะที่หิมะลงอ่ะ
อืม
วันแรกที่เขาเปิดไฟตัวนี้เลยนะคะ หิมะลงคือสวยมาก แล้วแบบแล้วก็มีคนแต่งตัวเหมือนแฟนตาซี แต่งตัวเป็นแบบนั่นน่ะ ที่พี่ดูพี่เห็น ในคลิปอะไรวะI love Switzerland ใช่ไหม เขาจะแชร์มาสวยสวย ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ลงคลิปเลยแล้วช่องอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่เคลื่อนไหวเลยอ่ะ เขาจะปิด ไม่ปิดหรอกเขาจะนั่นก็เลยเออไลฟ์นิดๆหน่อย
ไลฟ์เลยพาไปดูซาร่าไป
ๆพาไปดูซาร่ามันมีเพลง
ซาร่ายุโรป
ซาร่ามันมีเพลง Glühwein คือของที่ฉันชอบ สวยไหมคะ ตอนกลางวันก็เดินผ่านตรงนี้ แต่ว่ายังไม่มีไฟ ชอบอย่างเดียวคือแบบ คริสต์มาสพอบ้านทุกหลังมันแต่งไฟมันเลยสวยนะบ้านแป้งแต่งหรือเปล่า
ไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งเลยอยู่สวนไม่ได้แต่งใช่ไหม
ไม่ได้แต่ง
บ้านพี่ก็ไม่แต่ง
คุณเขาออกไปกินเหล้าทุกวันเขาจะมีเวลาแต่งสวนค่ะ
<laughs> แต่ปีนี้ไม่ได้แต่งแต่ปกติแต่งสวนนี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมไฟลูซี่อ่ะคือเวลาเขาติดมันติดทั้งเมืองอะทุกคนนึกสภาพแบบกรุงเทพ ติดไฟตามถนนแบบทั้งเมืองอ่ะคือมันสวยมากก็ต้องยอมรับว่าอุ๊ยชุดนี้สวย
เออปลาร้าปลาลังมาก
โอ้โหทุกคนดูชุด ไปเลยค่ะยูเข้าไปเลยเดี๋ยวฉันถ่ายไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันตามไป เดี๋ยว <sighs> พอดีเมื่อกี้เพิ่งทานข้าวเสร็จทุกคนนี้นะ จะให้ดูว่าไฟคริสต์มาสมันเป็นแบบนี้นะ คือ เวลาเขาติดทั้งเมืองแบบนี้จริงๆอ่ะทุกคนมันเลยทำให้แบบ มันสวยอ่ะมันเหมือนฝนดาวตกอะค่ะ นี่คือความสวยของเทศกาลคริสต์มาส ของเมืองซูริกนะคะ อย่างบ้านเราอย่างเงี้ยมันจะแต่งตามห้างใช่ไหมเพราะว่าเราเป็น Buddhist เนาะเราไม่ใช่เป็นคริสต์ ไฟเขาจะแต่งตามห้าง แต่ที่นี่อ่ะคือ นึกออกไหมแบบทุกคนในถนนน่ะทั้งเส้นเลยนะ ทั้งเส้นทั้งเมืองแบบเส้นหลักๆอ่ะจะแต่งไฟแบบเนี้ย เหมือนดาวตกอ่ะชื่อว่าไฟชื่อว่าลูซี่ค่ะ ทุกคนเดี๋ยวแอดจะไปช้อปปิ้งแล้วนะแอดมาซาร่า แล้วแบบซาร่ามันมีเพลงอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะไปก่อนละบ๊ายบาย